สวัสดีครับผม มีคนมาแนะนำไหมอาหารบุฟเฟ่ต์วันนี้วันวันบุฟเฟ่ต์ มาสิคุณน้อง อืม มีอะไรมั่งเอ่ยวันนี้
นี่ก็จะเป็น ต้มข่าปลาแซลมอนนะคะ
ต้มข่าปลาแซลมอน ปลาแซลมอน โอ้โห แล้วมีน้ำพริก
แจ่ว
เอาหมูคั่วจิ้มแจ่วดูสิหมูคั่วจิ้มแจ่วอุ้ยน่ากิน น้ำลายไหล น้ำลายไหล
อ่าแล้วก็จะเป็น
อันนี้
ผัดพริกเกลือ
กุ้งผัดพริกเกลือ ฟ้าดูดิ ตัวใหญ่ๆ โตๆ เหล่านี้สีสัน
ใช่
พริก
ตามด้วยปลาราดพริกสามรส
ปลาราดพริกสามรส
ใช่
ปลาอะไรเอ่ย
เป็นปลาดอลลี่
อือหือ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นห่อหมกทะเลกะหล่ำปีนะคะ
ห่อหมกทะเลกะหล่ำปี วันนี้พาแนะนำบุฟเฟ่ที่สลับดินเนอร์วันนี้โดยคุณน้อง
การ์ตูน
น้องการ์ตูนอุ๊ย
อันนี้
อะไรนี่
ผัดผักสี่สหายใช่ค่ะสำหรับคนที่แบบว่า
อ๋อผัดผักสำหรับคนที่ vegetarian
รักสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ แล้วนี่
ข้าวสวยตบท้ายด้วยสุดท้าย
ข้าวสวย
เราก็จะมีฝั่งทางด้านโน้นจะเป็น
มีอะไรอีกนะ
อ่าผลไม้รวมแล้วก็เป็น
ไหนผล
สลัดครีมกุ้ง หน้าตาก็จะเป็น
สลัดครีมกุ้ง นี่นี่นี่อะไรเป็นของหวานเหรอ
ไม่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 เชิงเป็นของหวานค่ะจะเป็นของแบบทานเล่นแบบเลี่ยนๆหน่อยนิดนึงสลัดจะเป็นผลไม้รวมจะเป็นของหวานของเราก็จะเป็น
เป็นอ๋อเป็นโอเค ผลไม้ ผลไม้ของ
นาสลัด
โอ้ดูบรรยากาศ บรรยากาศงานเลี้ยงสลับค่ำคืนนี้เย็นนี้ครับผม บุฟเฟ่ <laughs> ติดใจอันนี้ ติดใจตรงนี้ เอ่อ กุ้งผัดพริกเกลือ ติดใจกุ้งผัดพริกเกลือ ยังไม่ได้ชิมแต่เห็นแล้วก็น่ากินน่าทานมากเลย อันนี้แปลก เอ่อ เมนูแปลกตา เอ่อ หมูคั่วพริกแจ่ว แบบนี้เขาเรียกลาบไหมเนี่ย ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน ต้มข่าปลาแซลมอน มีรสชาติแบบนี้ด้วย <laughs> อาหารแปลกๆ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณที่เรามารับชมครับผม